ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าแล่นหนีแม่ ถ่าแน่ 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 ถ่า
ตังเอีย เอ้ย ตังเอีย ตังเอีย เอ้ย ตังเอีย
ของไผ ของพ่อ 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 เอากินนำแหน่ ไป ให้พ่อเบิ่งก่อน เดี๋ยว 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 อย่าแล่นหนีแม่ ถ่าแน่ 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 ถ่าพ่อแน่ อย่าแล่นหนี อย่าแล่นหนี ไหน ไหน ให้พ่อดูหน่อย มันคืออะไร ขนมแม่นบ่
แม่น
ไหน ไหน เปิดดูสิ
เงิน
โอ้ย มันบ่แม่นขนมตัวเนี่ย ตั๋วพ่อแล้ว
มันคือตังเอีย เอ้ย ตังเอีย
ของไผ ของพ่อ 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 เอากินนำแหน่ เอา ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว เปียกหมดแล้ว เฮ็ดหยังเนี่ย ถูบ้านบ่ เอาถูเลย ถูเลย ถูเลย ถูมันแห้งเด้อ
ไวจัง เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
บ่เปลี่ยนให้แล้ว มันลอยมาเล่นน้ำ พ่อบ่เปลี่ยนให้แล้ว
อย่าไปนะ ไปนอน เปลี่ยนเสื้อผ้า
เอาสิไปไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาพี้ก่อน มาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อสิเปลี่ยนให้
ฝากกดติดตามให้ช่องมาดาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์ด้วย
หนูชื่ออะไร
ชื่อมาดา
ชื่อจริงล่ะ ชื่อหยัง
ชื่อมาดา
ชื่อมาดา มาขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปก่อน